โอ้
คุณนะ
ขายาวๆเลยจ้าแบบนี้ก็สวยอยู่จ้ามือนี้สวยจ้ะ
ครับพี่น้อง งามพร้อมครับพี่น้อง
ปอมีนี่เพิ่นมากขาเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า มื้อนี้กับพาพี่น้องเขาป่าคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้ก็ไปลุ้นน้ำเฮาสองคนจ้าพี่น้องสิได้เก็บเห็ดอีหยังเนาะหมู่บ้านเฮาเก็บหน้าดำๆเนาะ
ครับผมสีมองๆแน่ดอกครับเมื่อวาน เห็ดก็ออกห่างครับพี่น้องก็สิเป็นเห็ดกอเนาะ
จ้า
แต่ว่าเมื่อวานเฮาได้บ่หลายครับเพิ่นบ่ออกมาลุ้นมื้อนี้ครับสิออกหน่อยออกหลายปานใดครับพี่น้อง
ไปจ้าลุ้นน้ำสาวอยู่บ้านในเมืองใจพี่น้องสีโศกสีหมานซ้ำใดจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้าอือ ใส่ใหญ่จ้ะกุ้งกุจ้าพี่น้อง ก่อแดงแกงหวานจ้า อีกดอกจ้าพี่น้อง
ดอกที่สองครับคนละห่มเนาะ
นี่จ้ะ โอ้ยใบตองนะ จุ่มหนึ่งจ้าพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้า มุดคันมุดคัน เบิ่งส่งเลยเป็นตะงามอยู่จ้ะ
ถึงเลยเนาะห่มนี้เนาะ
แม่นจ้ะกำลังได้เก็บ
อ่ะ เดี๋ยวไปข้างนั้นก่อนแม่ป้ามิ
เห็นขาว่าสันเถาะ
อยากเห็นขาแล้วเนาะ
<laughs> โอ้
คุณล่ะ
สวยๆเนาะ
เอาอีกดอกหนึ่งครับ
พอปลาหมีมากเห็นขาจ้ะ งามๆจ้า หลุนน้ำเฮาสองคนจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิมานซ้ำใดจ้ะ คอแดงจ้าดอกที่ หาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนาแลมาดอกหนึ่ง อ้าวพี่น้องสองดอกจ้าโฮมนี่ นี่ดอกเอื่อยเพิ่น พี่ดอกน้องเพิ่นจ้ะ งามจ้ะ ขายาวๆเลยจ้า
คันขาโยกนี่เห็นไวเนาะ
แม่นจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้องโฮมนี่ มีดอกหน่อยอยู่จ้ะ ก็สิเกิดไปเรื่อยๆแล้วจ้ะพี่น้องจักสิมื้อใดสิออกหน่อยออกหลายจ้ะ เพิ่งข้ามจ้ะพี่น้อง
สอดมาแบบใดเนาะ
อือ คือสิเน่าเนาะขาเนาะ
เอาแนวนี้เป็นขาเน่าอยู่แล้ว บางหลุดเนาะ
แม่นจ้ะ อือ อ้าวโฮมนี้มีดอกหน่อยจ้ะ อ่ามีขาอยู่จ้า จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มละคำจ้ะ เอาบ่ดอกนี้
เอาไว้ก็ได้เอาก็ได้
เอาไว้เนาะ ดอกนี้ถือแบ่งจ้ะ
เห็นแต่แวบๆเนาะ
จ้า ถือแบ่งไปข้างหนึ่ง นี่ดอกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าออกเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง
ดอกน้อยดอกใหญ่ครับแล้วแต่ห่มแล้วแต่หมองเนาะ
แม่นจ้า อืมถ้าใส่นี่สวยจ้ะ ขึ้นกระตาพร้อมเด้อจ้ะใส่นี่ กลุ่มเดียวกันจ้า หลักๆเขาก็ยังเป็นเห็ดกอแดงอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดลังเขียวจ้ะ ดอกนึงจ้ะ โอ้ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่เนาะจะเก็บมาเนาะ
ครับ
ดอนนี่จ้ะพี่น้อง เอ้าก็เป็นสีนี่
อยู่ข้างกันเลยครับพี่
แม่นจ้ะ เอ้ยสวยอยู่จ้า ใบตองนุ่นนุ่นนาน
ขาเตี้ยแน่เนาะ
แม่นจ้ะ เตี่ยคือคนเก็บหลาย บ่แม่นคนกะโครงการคนละครึ่งเด้อจ้ะพี่น้องนี่
<laughs> เออคันแม่นยังเนาะ
แม่นจ้ะเออ
ดอกใหญ่เด้ครับผมนี่
เห็นอีกอยู่อ้ายสองดอก
แม่นบ่
แม่นจ้า
ไปไปไป เนาะ
อืมจ้า
อุ้ย
<laughs>
สองดอกนี่งามครับ
งามบ่
งามแล้วเนาะยังกุงๆอยู่ได้นี่ เอาไม่เอาก่อน
โอ้ย
โอ้เป็นดินไปเลย
บ่แม่นไหมได้ออ้ายดินดินดิน ค่อยๆจ้ะพี่น้องย่านหัก โอ้แม่นความอายอีดีเด้อนี่ นั่นเอาไปอีก
สวยครับ
ดอกนึง
แก้วเนาะ
แก้วจ้ะ
อ่ะรุ่นเดียวกันครับ
เป็นดิน
ว้าว
ดอกหันผัดแดงเข็มเนาะ
แม่นครับ ห่างกันประมาณสองก้าวครับพี่
<laughs> คนละสีเลยจ้ะ ผมเดียวกันจ้ะพี่น้อง ตัวนี้คนละสีจ้ะ สองดอกนี่เป็นสีเดียวกัน อ้าวหลุนน้ำเฮาสองคนคือเก่าจ้าเฮ็ดคู่บุญคู่บารมีเฮาเด้นี่ สาวแหล่จ้า จูมเด้อจ้ะพี่น้อง
เสียงนกกระห้องมวนอยู่ เนาะแม่ปะมิ
แม่นจ้ะ
เข้าไปเบิ่งเห็ดกอดอนนี่ครับมีโฮมเดียวเนาะดอนนี่เนาะ
จ้า ผมเดียวเคยได้สิบหกสิบเจ็ดดอกอยู่ได เอาไปลุ้นกันจ้ะพี่น้องสิได้จักดอกมื้อนี้ มา พอแล้วพอแล้ว สวยๆงามๆเลยจ้า
อ้าว
นั่น งามจ้ะพี่น้อง
พอโฮมละดอกสองดอกเอานะ
ตื่มกันเนาะ
แม่นครับ พี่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 
ใส่
ผมเดียวกันนี่ในเหงาเลยออกในเหงาเลย
เบ้ย แดงจึงเครื่องจ้ะพี่น้อง แบบนี้กะสวยอยู่จ้า
เขียวเนาะ
เดี๋ยวจ้า สวยๆจ้า
สองดอกเนาะผมนี่เนาะ
จ้า
เอาสะสมไปเรื่อยแล้วครับพี่น้องผมออกหน่อยผมออกหลายไปเสร็จแล้วครับผมออกเลยก็มี
ผมออกก็มีจ้ะ
เอาหลุนก็ต่อโฮมนาครับพี่น้องหลักๆก็สินำเบิ่งเฮ็ดกอแล้วเนาะ
จ้า มาพอแล้ว
ผมนี่เป็น ปลาไฟไหม้ครับพี่น้อง แต่ไฟบ่ไหม้ก็ได้เหลืองอยู่เด้เนาะ
จ้ะ นี่ก็ได้เรื่องอยู่ นี่ยังได้เรื่อง
โอ้บ่แม่นสองบ่ฮือดอกเพิ่นแตก
ดอกเพิ่นแตกจ้าขอนไม้เต็งเพิ่น
อ้าวยังขาวดีอยู่ครับ
เบรกลากล้อจ้ะพี่น้อง
ไฟไหมเนาะ
จ้า
แต่ว่าก็ยังออกให้ได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง
ตู้ถ้าบ่ใหม่นี่ คักจะห่มนี่ หน้าขาวๆก็เก็บจ้ะพี่น้อง แข็งดีอยู่จ้า
เอ้ยแต่หน้าดำๆยังเก็บ
<laughs> ขาวดินจ้า ปาดพี่น้อง ผึ่งทหารจ้า ทหารยังจังไง
ห้อยแม่ทับเนาะ
<laughs> ไม่ทับบ่ อันนี้อีหยังสันนี่
อันนี้
ลูกทับบ่
ลูกแอะ
<laughs> ทหารคือกันจ้ะพี่น้อง ทหารนอนนี่ หน้าขาวๆจ้ะพี่น้อง
แสบคือกันเด้อครับ
แสบติล่ะ
บ่ว่าขาวบ่ว่าดำเนาะ
นี่แล้วแห้งเสะ จ้ะ
แสบครับเห็ดเผิงขาวเห็ดเผิงดำ
เอ้ย ใส่ไงจ้ะพี่น้อง แข็งดีเด้อจ้ะ
พอเนาะมื้อนี้เนาะ
พ่อจ้า
มาซุเทื่อก็บ่เห็นบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยออกครับพี่น้อง
เฮ้ยมือนี่สวยจ้ะ
งามพร้อมครับพี่น้อง
เอ้ยบ่มีหมองตีจ้ะพี่น้อง
บ่ให้ตีเนาะ
บ่ให้ตีจ้า ดอกหนึ่งจ้า สองสองดอกหนึ่งนั่นดอกหนึ่งเอาดอกได้ก่อน
อ่าตลกคกนี่ละ
เอาตะลุกหกเนาะ จ้าพี่น้อง นี่ก่อแดงจ้าทองยังขาวอยู่จ้า เงียบลังลบไอ้
อ้าว สีคือๆเนาะ
จ้า
อยู่นี่อีกครับ
แม่มาแต่ฟังมันไม่เห็นได้หน่อยเนาะ
แมนครับ
ก่อแดงจ้า
ตอนจุ่มนี่บ่มีโอกาสเลยเนาะ
บ่เห็นเลยจ้ะ งะเด้อจ้ะพี่น้องนี่
ขนาดงานแล้วยังเห็นยากครับพี่น้อง พี่พี่
บ่เคยเก็บเนาะผมนี่เนาะ
แม่นครับ
ออกเลยจ้ะพี่น้อง โอ้สวยสวย เห็นแบบแบบได้นี่สวย
จนบานเนาะ
จ้า บานกับบานขาวอยู่อ่ะ
นี่อีกนี่อีก
ไหน
นี่แดงๆ
อู้สวยจ้า
แต่ว่าไปต้องเพิ่นจากน้าแน่เนาะ
แม่นจ้ะ อืมขายาวจ้ะอมนี่
คันแนวนั้นบ่ต้องซื้อครับพี่น้อง พอแล้วครับคันนั่งจะคอ
นั่งเฝ้าเลยจ้า เห็นบ่เนี่ยมาฟังหน่อย
บ่
เออเบิ่งเปิดให้เบิ่ง
เปิดเลย
นี่ <laughs> ไม่ต้องปกไว้จ้ะเข้าข้างนั้นบ่เห็นเด้อจ้ะบ่ต้องสืบเลยบ่อ้าย
บ่ต้องซื้อครับคันนั่งเฝ้า ผมนี่ว่าแต่จอดรถครับพี่น้อง เห็นเลยครับ มามาแม่ป้าหมีอู้ยอย่างสวย
ตาดีแท้ อุ้ยสวยแฮงจ้ะพี่น้อง
ไปเข้าข้างคุณบ่
<laughs> กุ้งกูจ้ะกุ้งกู
เอาเข้าข้างคุณครับพี่น้อง นี่ทางมันสวย
พอปะหมี่นี่เพิ่นมากขาเลยจ้ะพี่น้อง นี่
อู้
สวยอีหลีจ้ะ บ่มีหม่องตีจ้ะพี่น้อง
บ่ให้ตีคือเก่าเนาะ
บ่ให้ตีจ้ะ
ผมเดียวกันครับ
อีกดอกจ้า อุ้ยขาอยู่ลึกขาอยู่ลึก อ่า มีขาอยู่จ้า อืมพี่น้องงามบ่ให้ตีคือเก่าจ้ะ ผึ่งขานกยูงจ้า
อู้ กำลังครับพี่น้อง
กำลังงามๆจ้า โอ้ยบ่ให้ตีเด้อจ้ะ
สวยเนาะ
สวยจ้า โอ้ย มาจักเถื่อ
โอ้ยนับเทื่อบ่ได้ครับพี่น้อง
กำลังได้เก็บจ้า
อ่ะเอาไม้กลางไม้ออกก่อนเนี่ยครับ
สองดอกได้ ไอ้เห็นจักดอก
ถึงสองแล้วพูนแบบแบบดอกหนึ่งแม่นอยู่บ่
จ้า พี่จ้า
เก็บเลย
ตัวนี้ถือกินจ้ะ ผมนี่สองดอกจ้า
มีอีกบ่
สองสองสอง
เอาพออีกแล้วครับ
สามสามสาม
สามบ่
สาม สี่หากถือกินแน่
<laughs>
<laughs> นี่จ้ะพี่น้อง
ดอกนี้ยังสวยเนาะ
อ้าว ดอกนี้สวยกว่าหมู่จ้ะ อุ้ยสี่ดอกหากถือกินจ้ะพี่น้องนี่นี่สงสัยเฮ็ดโฮมนี่แซ่บจ้ะ พี่ทั้งพี่
เอาจัดเลย
แซ่บอีหลี พูดดอกนึงอยู่ข้างพูด อืม
เกือบบ่ยังขั้นใหม่มื้อนี้ไว้เบิดบ่จัง
โอ้บิลีปานนี้ก็ยังนำมากินอยู่เนาะ
เอาแสบครับ
แม่นอีหลีแซ่บเฮ็ดโฮมนี่ สี่ดอกจ้ะพี่น้อง
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะครับพี่น้อง เข้าไปเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับว่าเฮาได้เฮ็ดหยังแหน่ครับพี่น้อง ได้หลายปานใดเนาะครับ มื้อนี้เก็บออกถาเลยครับพี่น้อง
มื้อนี้มานอีแดงๆจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กอแดงเนาะ
หลักๆก็สิเป็นเห็ดกอเนาะ
จ้ะ มื้อนี้ดำๆบ่ได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าเฮาเลือกตามเฮ็ดกอจ้ะพี่น้องเฮ็ดกอเด็กก็บ่ได้ออกทุกโฮมเนาะ
ครับผมคือจังได้เก็บแน่เนาะก็เลยนำเบิ่งครับพี่น้อง
จ้ะ
ก็สุดท้ายก็พอได้อยู่ครับพี่น้อง
ผลงานเฮาจ้ะก็ ก็มีเฮ็ด เผิงขานกยูงจ้ะพี่น้องเฮ็ดเผิงทหารเฮ็ดเผิงข้ามแล้วก็เฮ็ดเผิงขาวเผิงไข่จ้ะ หลังเขียวจ้ะพี่น้อง หลักๆก็นางเอกเฮากอแดงจ้า
ขาวดินได้สองดอกเนาะขาวดิน
แม่นจ้ะ
ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามา ติดตามรับชมครับ การเก็บเห็ดการหาอยู่หากินของเฮาครับพี่น้อง บ่ว่าสิได้น้อยได้หลายได้หรือบ่ได้ก็ยังให้กำลังใจคือเก่าเนาะครับ หลักๆก็สิเป็นการทำมาหากินใน วิธีแบบบ้านๆนี่แหละครับพี่น้อง หากินตามฤดูกาลครับ เห็ดก็สิตามเบิ่งเรื่อยๆเนาะแม่ป้ามี
จ้ะ
หาปูหาปลาก็สิหาแล้วครับ เข้าสู่ฤดูเพิ่นเลยเนาะ
จ้า
ครับผมก็เตรียมตัวกลับบ้านเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้า
ก็เอาเข้ากระตาเรียบร้อยครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็เป็นเฮ็ดดอกใหญ่เนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ผลงานช่วงนี้ก็สิ บ่ค่อยเต็มตาปานใดเด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
<laughs> แต่ว่าก็ได้ดอกงามๆอยู่ครับตามที่พี่น้องเห็นแล้วเนาะ
แม่นจ้า
ก็สวยอยู่ครับพี่น้อง หลักๆก็เห็ดกอครับ ครับผมสำหรับการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ก็ก็ถือว่าหมานกว่ามื้อวานเนาะ
จ้า
มื้อวานก็ได้หลายอยู่ครับแต่ว่าเป็นเห็ดถ่านเนาะ
จ้ามื้อนี้เป็นเฮ็ดนางเอกเนาะ
ครับผม
กะตามันก็ถือว่า ได้มาตรฐานอยู่ได้นี่อ้าย
ยังใส่ได้อยู่เนาะ
จ้า ผลงานเฮามื้อนี้จ้าพี่น้องพาเข้าป่าหาเห็ดพิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า พ้อกันมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าพี่น้อง ผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นเลยเนาะ
ครับผม
เก็บให้เบิ่งทุกดอกอยู่จ้าพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้ด้วยจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมหาเห็ด หลักๆก็บ่ต้องสืบเนาะบ้านหนองเม็กครับพี่น้อง บ่ค่อยได้เปลี่ยนหมุดเปลี่ยนไม้เปลี่ยนบ้านปานใดครับ เพราะ
ปักหลักเลยแหละจ้าพี่น้อง
เพราะว่าเฮาก็หาในบ้านนี่เนาะ
จ้า
แต่ว่าคันไปทางอื่นก็สิจะแจ้งให้พี่น้องทราบอีกเทื่อนึงเนาะ
จ้า
สำหรับการหาอยู่หากินเฮาครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือโอกาสลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับสวัสดีครับ